สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสำเร็จแบบโหระดับโลกเลยของลิซ่าจาก Blackpink นะครับ
ค่ะ ได้ยินว่าวันนี้จะเน้นเรื่องสถิติโลกกินเนสใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือข้อมูลที่เราไปเจอมาเนี่ยเขา list ไว้เลยว่าลิซ่าทำสถิติโลกกินเนสไว้ถึง 9 รายการ
9 รายการ โห เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาดูกันว่าไอ้ความสำเร็จระดับนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มันมีความหมายยังไงบ้าง
ค่ะ น่าสนใจมาก
คือในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่าลิซ่าเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ที่ครองสถิติโลกกินเนสมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย
มากที่สุดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ 9 รายการเขาใช้คำว่าเป็นความสำเร็จระดับเขย่าหลักจักรวาล
โห คำแรงมาก หัวเราะเล็กน้อย แต่ก็คงไม่เกินจริงเท่าไหร่ถ้าดูจากสเกลนะคะ
ครับผม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสถิติกันบ้าง อย่างการเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวเกาหลี ที่ยอดสตรีมบน Spotify ทะลุพันล้านครั้งเร็วที่สุด
อันนี้น่าทึ่งมากค่ะ คือความเร็วในการถึงพันล้านเนี่ยมันบอกอะไรได้เยอะ
บอกอะไรได้บ้างครับ นอกจากว่าแฟนคลับเยอะ
คือนอกจากฐานแฟนคลับที่แน่นอนว่าเหนียวแน่นแล้วนะคะ มันยังชี้ว่าเพลงเนี่ยมัน mass จริง คือเข้าถึงคนฟังหน้าใหม่ ๆ ได้เร็วมากในระดับโลกเลย
อืม เข้าใจครับ คือมันไม่ใช่แค่แฟนคลับบันวิว แต่คนทั่วไปก็ฟังเยอะด้วย
ใช่ค่ะ แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสมัยเนี้ยมันคือตัววัดตรงนี้ได้ดีเลย
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญมาก คือการเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่ชนะรางวัลใหญ่ ๆ ฝั่งตะวันตก
อ๋อ รางวัล MTV ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้ง MTV Video Music Awards หรือ VMA แล้วก็ MTV Europe Music Awards หรือ EMA ด้วย
การเป็นคนแรกนี่มีความหมายมากนะคะ โดยเฉพาะเวทีใหญ่อย่าง MTV
มันสำคัญกว่าแค่ตัวรางวัลเองยังไงครับ
คือมันเหมือนการเปิดประตูค่ะ เป็นการส่งสัญญาณว่าเฮ้ย K-POP หรือศิลปินเอเชียเนี่ยได้รับการยอมรับในกระแสหลักของตะวันตกแล้วนะ
เหมือนทลายกำแพง
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทลายกำแพงที่อาจจะมองไม่เห็น คือการยอมรับจากเวทีพวกเนี้ยมันเหมือนเป็นตราประทับว่า เออ คุณมาถึงระดับสากลจริง ๆ แล้วนะ
เข้าใจเลยครับ เราถ้าดูที่ตัวอัลบั้มเดี่ยวของเธอลาลิซ่าเนี่ย ก็เป็นอัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยว K-POP ที่ยอดสตรีมเกินพันล้านบน Spotify อีก
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ตอกย้ำภาพความสำเร็จบนดิจิทัลแพลตฟอร์มเข้าไปอีก
คือทั้งตัวศิลปิน ทั้งตัวอัลบั้มสร้างสถิติหมดเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วพอรวมกับที่เพลง Money เป็นเพลงเดี่ยว K-POP เพลงแรกที่ยอดสตรีมถึงพันล้านบน Spotify ด้วยเนี่ย
อือหือ
มันยิ่งชัดเลยค่ะว่า ไม่ใช่แค่กระแสตอนเปิดตัวแป๊บๆ แต่เพลงมันอยู่ยาว คนฟังเรื่อยๆ มันคือการครองพื้นที่ดิจิทัลจริง
พูดถึงตอนเปิดตัว สถิติฝั่ง YouTube ก็น่ากลัวไม่แพ้กันนะครับ
ๆ อันนั้นก็โหดมากค่ะ
MV ลาลิซ่าเนี่ย เป็น MV เปิดตัวของศิลปินเดี่ยวที่ยอดวิวเยอะสุดใน 24 ชั่วโมง แล้วก็เป็น MV ศิลปินเดี่ยว K-POP ที่ยอดวิว 24 ชั่วโมงแรกสูงสุดด้วย
ค่ะ ตัวแรก 24 ชั่วโมงแรกบน YouTube เนี่ย มันเป็นอะไรที่วัดพลังด้อม วัดพลังแฟนคลับ ได้ชัดเจนมาก
คือมันบอกถึงแรง support มหาศาลเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกถึงความคาดหวัง ความ hype ที่มีต่อตัวศิลปิน คือคนรอเยอะมาก พอปล่อยมาก็บูมเลย ซึ่งสำคัญมากในยุคนี้การสร้าง Impact ทันทีเนี่ย
ครับผม แล้วนอกเรื่องเพลง เรื่องรางวัล มาดูฝั่งโซเชียลบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน
IG ใช่ไหมคะที่ผู้ติดตามเยอะสุดใน
ครับ
K-POP
ใช่ครับ เยอะสุดในบรรดาศิลปิน K-POP เลย แล้วก็บัญชี TikTok ของเธอก็ทำสถิติด้วย
อ๋อ อันนั้นเหมือนจะโตถึงล้าน follower เร็วสุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เร็วที่สุดเลย ไอ้สถิติโซเชียลพวกนี้มันเชื่อมกับความสำเร็จด้านดนตรียังไงบ้างครับ
โห เชื่อมกันมาก ๆ เลยค่ะ คือยอดฟอล IG หรือการโตเร็วบน TikTok เนี่ย มันสะท้อนอิทธิพลของเธอที่มันกว้างกว่าแค่การเป็นนักร้องแล้ว
เป็นเหมือนไอคอน
ใช่ค่ะ เป็นไอคอนทางวัฒนธรรม เป็นผู้นำเทรนด์ คือคนสนใจไลฟ์สไตล์ความเป็นตัวตนของเธอ ไม่ใช่แค่เพลงอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วพออิทธิพลตรงเนี้ยมันสูง มันก็ช่วยส่งเสริมความสำเร็จด้านดนตรีไปด้วย แล้วความสำเร็จด้านดนตรีก็ส่งกลับมาเสริมภาพลักษณ์เป็น global superstar บนโซเชียลอีกทีมันไปด้วยกันค่ะ
ฟังดูแล้วแบบ ครบเครื่องมาก ทั้งเพลง รางวัล โซเชียลมีเดีย ไม่แปลกใจเลยที่เขาสรุปว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ไอดอลธรรมดา แต่เป็นตำนานที่ยังหายใจอยู่
คำว่าตำนานที่ยังหายใจอยู่นี้ฟังดูยิ่งใหญ่เนาะ แต่ถ้าดูจากข้อมูลสถิติโลกกินเนส 9 รายการที่มันกระจายไปหมดเลยทั้งสตรีมมิ่งยอดวิว รางวัลโซเชียล
ครับ ครบทุกทางจริง ๆ อ่ะ
ค่ะ มันก็สะท้อนความสำเร็จที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะคะ มันเหมือนกับว่าเธอสร้างมาตรฐานใหม่ ๆ ขึ้นมา แล้วก็ไปได้ไกลกว่ากรอบ K-POP เดิม ๆ ด้วยซ้ำ
การที่เขาใช้คำนี้ก็คงอยากจะเน้นย้ำถึง Impact ที่เธอสร้างไว้ตอนที่ยัง active มาก ๆ อยู่ในวงการนี่แหละ
น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ
ทีนี้พอเรามองภาพรวมสถิติทั้งหมด ทั้งเพลง ทั้งรางวัล ทั้งโซเชียลมีเดียที่คุยกันมาเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามน่าคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นดาวเด่นระดับโลกสมัยนี้บ้างไหมครับ ในยุคดิจิทัลแบบเนี้ย